ทางตำรวจไซเบอร์เขามาเตือนครับว่าต้องระวัง ระวังเยาวชนถูกหลอกไปเปิดบัญชีม้าเอ๊ะไอ้บัญชีม้านี่มันคืออะไรนะครับบัญชีม้าก็คือการไปเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารให้กับผู้อื่นหรือรับจ้างเปิดบัญชีนี่แหละ และบัญชีนี้แหละครับท่านผู้ชมจะเป็นช่องทางในการรับเงินจากการกระทำผิดของกลุ่มมิจฉาชีพ เพื่อไม่ให้หลักฐานเนี่ยเชื่อมโยงกลับมาถึงสาเหตุเนี่ยมีสองอย่างอย่างแรก รับจ้างเลยเห็นแก่เงิน นะครับอันนี้คือชัดเจนรู้นะครับว่ากลุ่มที่มาจ้างเปิดเนี่ยอาจจะเอาบัญชีเนี่ยไปใช้นะครับในทางที่ผิดแต่ก็เปิดเพราะเห็นแก่เงิน รับจ้าง สอง ไว้ใจคนใกล้ตัว บางคน นะครับบัญชี บัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชนมีปัญหาอยู่ใช้ชื่อเปิดบัญชีไม่ได้ขอบัตรนะฮะขอให้ไปเปิดบัญชีธนาคารให้หน่อยอะไรก็แล้วแต่เห็นเป็นญาติเห็นเป็นเพื่อนไว้ใจเปิดให้ถ้าเกิดว่ากลุ่มมิจฉาชีพเอาบัญชีเนี้ยนะครับไปใช้เป็นเส้นทางในการโอนเงิน ก็ถือว่ามีความผิดร่วมกัน ฐานฟอกเงิน จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และจากข้อมูลครับท่านผู้ชมครับ แต่ละขบวนการบางขบวนการไม่ได้มีบัญชีม้าแค่ขั้นตอนเดียวนะ มีบัญชีม้าที่หนึ่ง โอนไปยังบัญชีม้าที่สอง โอนไปยังบัญชีม้าที่สาม หลายบัญชีม้าเป็นทอดๆนะฮะเพราะนะครับตัวการใหญ่พยายามทำทุกวิถีทางไม่ให้เชื่อมโยงมาถึงตน โดยเฉพาะบัญชีม้าที่เกี่ยวเนื่อง กับคดีเกี่ยวกับยาเสพติดภาครัฐก็เลยบอกว่าผู้ปกครอง หมั่นตรวจนะครับการเงินของลูกหลานหน่อย เห็นบางทีเรียนหนังสือเอ๊ะ แต่มีกระเป๋านะครับมีโทรศัพท์หรูๆใช้พอเช็คเงินไปเอ๊ะทำไมมีเงินเข้ามาเยอะ ตรวจหน่อย สองก็ตรวจสอบบัญชีตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมครับถ้าพบสิ่งผิดปกติ ให้รีบแจ้งธนาคารและตำรวจทันที บางครั้งมีเงินโอนเข้ามา เราไม่รู้เงินใครบางคนโอ้ดีใจ ที่ไหนได้ นะฮะเขาอาจจะมีการแอบเอาบัญชีเราเนี่ยไปเป็นบัญชีม้าแล้ว และ เขาก็เตือนว่าถ้าไปเปิดบัญชีและไม่ได้ใช้เองเช่นก่อนหน้านี้มีญาติพี่น้องขอร้องว่าไปเปิดบัญชีให้หน่อย บางบัญชีเปิดไว้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนานแล้ว หรืออาจจะไปเคยถ่ายสำเนาบัญชี ไปสมัครงานอะไรนู่นนี่ไว้แล้วบัญชีก็ทิ้งหายไปนานเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไปปิดบัญชีให้เรียบร้อยซะไปปิดเลย ไปปิดเลย บัญชีไหนที่เราตรวจสอบไม่ได้ เราไม่ได้ใช้งานเองให้ไปปิดซะ หลายคนบอกเอ๊ะ ทำไมปัญหาบัญชีม้าเนี่ยมันถึงมีปัญหาเยอะ สำเนาบัตรประชาชนพร้อมซิมมือถือเนี่ยซื้อขายเป็นบัญชีม้าอยู่ที่แปดร้อยถึง สองหมื่น บาท เงิน สองหมื่น อาจจะทำให้ เยาวชนหรือคนทั่วไปเนี่ยเขวได้เหมือนกัน พบสิ่งผิดสังเกตเกี่ยวกับกรณีบัญชีม้า นะครับกรณีกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์ต่างๆก็แจ้งความได้ครับแจ้งความออนไลน์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือจะโทรสายด่วนก็ได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งไปปรึกษา หรือจะเบอร์ตรงเลยก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์